ก็โอเคนะครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีการดู ticket ย้อนหลังนะครับ นี่ครับอย่างแรกมาดูคลิปเคม ID valorant ก่อนนะครับ นะครับ ผมมาสอน อย่างคร่าวๆให้ดูนะครับ นี่ครับมากดตรง นี่ครับช่อง Ticket IDK นะครับ แล้วก็ เลือกช่องไหนก็ได้นะครับ ที่เรามีปัญหา ปุ๊บมาปุ๊บใช่ไหมครับ ก็ ก๊อปมาในเว็บนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูคร่าวๆให้ดูก็ได้ครับ ครับเส้นนี้แล้วก็ก๊อปปุ๊บ จริงต้องอัดคลิปนะครับ แต่ อันนี้ผมทำคร่าวๆให้ดูครับ ปึ๊บ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้คร่าวๆนะครับ รหัสเข้าไม่ได้ครับ อันนี้คร่าวๆเฉยๆนะครับ จริงๆไม่ต้องอัดคลิปนะครับ นี่ครับโอเค แล้วก็ร้อยมีตอบ สมมติว่านี้เอาตอบนะครับ ก็ ปิด ticket เลยนะครับ ปุ๊บแล้วมันจะส่งมาเห็นไหมครับ แล้วกดไป เรากดอันนี้ครับผม เริ่มชมครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ ก็ดูย้อนหลังได้เลยครับไม่มีวันหายนะครับ ไม่มีวันหายครับ ดูได้ตลอดเลยครับ ประมาณนี้ครับ แล้วใครงบเยอะๆสามารถมาประมูลได้นะครับ มีทุกวันนะครับ คุ้มๆครับ แค่นี้แหละครับ